เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ
วิธีเตรียมกุ้งก็ล้างกุ้งทำความสะอาดกุ้งฝอยให้แน่น แล้วก็ใส่แป้งโกกี 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำ 4 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ใส่พริกไทยจักหน่อย ถ้าผู้ใดชอบปรุงรสก็ใส่รสดีลงไป แค่นั้นล่ะ
มันอย่าหวง ใส่หลายๆ โลด เพราะว่ากุ้งเฮามันแผ่นใหญ่เด้ เจ๊ใส่ขวดหนึ่งพู้นล่ะ ขวดกว่าพู้นล่ะ อุปกรณ์หยังมีหยังแหน่เด้ เจ๊ใส่ตะเกียบ ตะเกียบอันหนึ่ง นี่ มีกระบวยแบบนี้สองอัน แม่พิมพ์ของกุ้ง กุ้งลอยแพเฮา เบิ่งน้ำมัน ใส่ไฟอ่อน ละลายความชื้นก่อน อ่อนค่อนกลาง เจ๊จะเอากุ้งลงเด้อนี่ กุ้ง ตีมันออกจากกัน มันแยกกันก่อน เฮ็ดกินเฮ็ดขายต่อยอดในร้านก็ได้ นี่ ใส่กระบวยนี่บาด ไล่ความชื้นมันออก จะใส่อีกอันหนึ่ง เอาก็ใส่ตัวนี้กดลงไป นี่ เหลืองกรอบให้พี่น้องได้แล้วนี่เนาะ เห็นได้นี่ กุ้งลอยแพ แป้งบางๆ บ่ต้องใส่แป้งเยอะ สามความไม่ติเนาะนี่ แล้วค่อยจั่งพลิก พาเฮ็ดเนี่ย เบิ่งคลิปเจ๊ กดแชร์ กดไลค์ไว้ กดติดตามไว้ก็ได้